สนับสนุนโดย สยามเทอราปีมาสซาจแอนด์สปา ณ บางกอก InTouch Event
และวันนี้เรามาพร้อมกับแขกรับเชิญที่เชื่อว่าคนครึ่งไทยเทาต้องรู้จักเขาเป็นอย่างดีค่ะ ขอต้อนรับคุณแม็กซี่จากร้านสยามเทอราปีมัสซาจค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้ววันนี้นะคะ เราไม่ได้มากันแค่คนเดียวหรือ2คน
อ้าว
วันนี้เรามีแขกรับเชิญมาอีก2ท่านด้วยกัน ก็คือคุณเดียจากร้านณบางกอกและดีเจบอนนี่จาก In Touch Event ค่ะ
อืม
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะแล้วไหนบอกว่ามาฉันคนเดียวไง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็นำตัวแม่นะคะ จากวงการ Sydney มาอยู่ที่นี่ด้วยกันแล้ว 3 คนนี้ยากมากเลยที่จะมาอยู่พร้อมกัน
เอ๊ะวันนี้พระจันทร์เต็มดวงหรือเปล่าเธอ
ไม่นะคะ
ไม่ใช่ไหมอ๋อ
ไม่นะคะ
อาจจะเป็นอะไรเรียกร้องหัวใจเราเรียกร้องตรงกันมั้ง
ตอนแรกเขานัดหนูคนเดียวค่ะเขาบอกว่านัดหนูคนเดียว
ที่มาร่วมกันได้
เธอแซ่บไม่พอต้องมีฉันด้วย
ต้องมีผู้ชายมาคั่นคนหนึ่งอะ
อ้าวแล้วนี่มาได้ไงเนี่ย
ไม่ได้
โอเคค่ะ ก็คือว่าตอนนี้นะคะ มารายการขนหัวลุกกันแบบนี้แล้ว อยากจะทราบว่าแต่ละท่านเนี่ยเคยมีประสบการณ์หรือเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องผีๆหรือประสบการณ์น่ากลัว ใน Sydney เนี่ยมากันบ้างหรือเปล่า
ขอออกตัวนิดนึงนะคะว่าเป็นคนไม่มีประสบการณ์ตรงเท่าไหร่เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ไม่เจออาจจะเป็นคนจูนไม่ติดนะคะอาจจะเป็นของฉันแรงกว่ามั้งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พูดตรงๆว่าเราเป็นคนจิตแข็งอะค่ะเราเป็นคนจูนไม่ติดไม่เจอเรื่องนี้ไม่เชิงว่าไม่เชื่อแต่ว่าก็ไม่ได้ลบหลู่นะคะเพียงแต่ว่าไม่เคยได้เจอแต่ว่าโดยประสบการณ์ที่ใกล้เคียงหรือว่าในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยคือคนข้างๆอะไรอย่างเงี้ยเราได้ประสบ
ค่ะ
ได้ยินมาบ้าง
มา
ได้ยินเรื่องราวมาบ้าง
ได้ยินมาบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
เช่นกัน
ใช่ไหมคะของบอนนี่เจอไหม
เคยเจอบ้างแต่ไม่รู้ว่าเป็นผีหรือเปล่า
อ้าว
นั่นแหละผมก็เลยยังงงๆอยู่ทุกวันนี้ว่าน่าจะใช่หรือไม่ใช่ด้วยการที่บวชเรียนมาแล้วด้วยก็เลยคิดว่า มีแน่นอนเขาคงอยู่กับเราเนี่ยแหละแต่เรามองไม่เห็น
โอเค
ก็คงคิดว่าน่าจะใช่แหละครับ
แต่ละคนก็มีเรื่องเล่าหรือเรื่องที่ได้ยินกันมาแล้วนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราเริ่มจากทางคุณแม็กซี่กันก่อนเลยดีกว่า ว่ามีประสบการณ์หรือมีเรื่องเล่าอะไรที่จะมาแชร์ให้ผู้ชมทางบ้านฟังบ้าง
ก็อย่างที่ตัวแม็กซี่นะคะ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วก็ ถามว่ากลัวผีไหม ตอบเลยว่ากลัวมาก
ขอบคุณมาก
<laughs> กลัวมาก แบบผีผ้าห่มอะไรเนี่ย สู้ตายค่ะ <laughs> แต่คือออกตัวไว้ก่อนว่าถามว่าเคยเจอไหมไม่เคยเจอแต่คือมีคนเล่านู่นนี่นั่นนู่นมาก็ ถามว่าหวาดเสียวไหมเกี่ยวกับ australia ก็มีหลายตึกเหมือนกัน
เอาอันไหนโจ๊ะโจ๊ะอยากรู้
โจะโจะเลยใช่ไหมคะ
อืม
จริงๆแล้วที่โจะโจะเลยเนี่ย ต้อง
โอ้ตึกนี้เขาได้ยินว่าเฮี้ยนนะ
ซึ่ง ใช
ใช่่
แล้วไทยทาวน์นี่คือต้องรู้จักถ้าคนไทยยังไงก็ต้องอย่างน้อยต้องได้ผ่านตึกนี้อยู่กันทุกคน
ตึกนี้ ใช่
อ๋อแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงบ้างคะคุณแม็กซี่
อืม
ก็ถ้าประสบการณ์ของแม็กซี่ที่ได้ฟังมาก็คือ เขาสร้างมานานแล้วเนาะแล้วก็มีการ
อือฮึ
renovate มาใหม่เกิดขึ้นจนกระทั่ง มีนักศึกษาก็อย่างที่บอกอะนักศึกษาเขาก็แชร์กันนู่นนี่นั่นนู่นอะไรหลายๆ
อืม
อยู่ด้วยกันอืม
ห้องซึ่งใช่ เราก็ไม่บอกชั้นแล้วกันว่าเป็นชั้นอะไรปกติคือห้องเขาก็เรียงกันทุกห้องใช่ป่ะคะ
อืม
ก็จะมีแบบ ดึกดื่นไม่รู้กี่โมงกี่ยาม
อืม
ก็จะมีดวงวิญญาณเขาบอกว่ามีดวงวิญญาณอะผ่านแต่ละห้อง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 
อืม อันนี้นี่คือเดินทะลุกำแพงมาหรือว่า
เขาบอกว่าเป็นคุณลุงฝรั่ง
อ๋อเราก็เดินทะลุ
ใช่ คือเดินทะลุผ่านมาทุกห้องแบบอารมณ์แบบประมาณ7-8ห้อง
คือทั้งอยู่ทั้งชั้นนั้นอ่ะ
ทั้งชั้นนั้นน่ะ
อ๋อ
แล้วทุกคนก็เปิดประตู
อืม ออกมาพร้อมกัน
ออกมาพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย
อุ๊ยอยากรู้แล้วชั้นอะไรบอกหน่อยสิ
<laughs> เขาได้ไปสืบไหมว่า
เราค่ะ
มันมีคนเคยตายหรือเปล่าหรือว่า
คือรู้ว่าเป็นคุณ ลุงฝรั่ง
ที่ทุกคนเห็นกันมาตั้งแต่หลายๆเรื่อง
ใช่ที่คือเห็นกันมาแล้วจักกันแฮมแบบว่า
เออ
คือประมาณว่า description เดียวกันเลยแบบนี้แบบนี้ทุกห้องแบบเดียวกัน
ใช่ แบบนี้คือเป็น
นั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งของคุณแม็กซี่นะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคิวต่อไปเลยดีกว่าพี่เดียพี่เดียมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผีๆใน
อืม
Sydney อะไรบ้างคะ
ถ้าบอกว่าใน Sydney นี่ก็ต้องบอกว่าสมัยทำงานเป็นลูกน้องพี่จอเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ทำที่นั่นมา10 ปีตอนย้ายมาตึกใหม่นะเราก็ไม่คิดอะไร
อืม
จนกระทั่งมีครั้งหนึ่งมีลูกค้าเป็นนักเรียนเนี่ยค่ะแต่ก่อนเป็น consultant ก็ให้คำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีลูกค้ามาแล้วเขาบอกว่าเขาอยู่เมืองไทยเขารับทรงเจ้าด้วยตัวพี่เองเป็นคนไม่ค่อยเชื่ออะไรพวกนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าน้องที่นั่ง
อ่าฮะ
consult ข้างๆนี่ตาลุกเลยตายแล้วหนูนับถือพ่อแก่ มาช่วยดูให้หน่อยส่งให้หน่อยอะไรเงี้ยเราก็บอกพี่เดียเป็นเพื่อนหน่อยอยากดูแต่กลัวผีนะคะแต่ดิฉันไม่กลัวก็เอาดิฉันไปอะไรเงี้ยน้องเข้ามาปั๊บเขาบอกว่าพี่ทรงที่นี่ไม่ได้นะพี่เจ้าที่เขายืนหน้าถมึงทึงอยู่ตรงเนี้ยหนูกลัวมากเขาบอกอย่างเงี้ยค่ะบอกเขายืนแล้วพี่ก็ถามว่าหนูเห็นอะไรเหรอเนี่ยค่ะฝรั่งหน้าเหมือนสไตล์สเปนสเปนนะเขายืนถลึงตาใส่หนูหนูทำไม่ได้พี่ต้องไปที่อื่นแล้วเขาก็แบบทำหน้าตาตกใจมากเลย
คือจะ ทับกันใช่ไหม น่าจะ
หน้าออฟฟิศนี้แหละ
ในออฟฟิศเลยอะค่ะมีครั้งหนึ่ง ทำงานเหมือนเดิมคราวนี้3-4 ทุ่มแต่รอบนี้มีคนนั่งด้วยคือช่วงนั้นนี่มีลูกเลี้ยงลูกสาวมาอยู่ด้วยช่วงซัมเมอร์เขาก็ขี้เกียจอยู่บ้านก็มานั่งทำงานเพื่อนนั่งเป็นเพื่อนเรานั่งเล่นคอมอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะเราก็นั่งทำงานประมาณ4-5 ทุ่มเราก็บอกว่าเพิร์ดเพิร์ดลูกไปชงกาแฟให้หน่อยเขาก็ชงเดินเข้ามาเสร็จนั่งเสร็จก็บอกว่าพี่เดียกลับบ้านกันเถอะเราก็ยังทำงานไม่เสร็จเลยเขาบอกกลับเถอะเพิร์ดบอกให้กลับก็กลับอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เอ๊ะเป็นไรอะกลับก็ได้กลับก็กลับ
อารมณ์แบบคงง่วงนอนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
แล้วก็กลับแล้วว่าพอกลับบ้านเสร็จนางก็บอกว่าทีหลังอย่าอยู่ดึกนะที่นี่ถามว่าทำไมเมื่อกี้เพิร์ดไปชงกาแฟก็ยืนชงอยู่ ยืนชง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 อยู่อยู่ก็เหมือนรู้สึกมีคนมาอยู่ข้างหลัง แล้วก็ทำเงี้ย
เว้ย
เฮ้ย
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 พี่ผมตกใจ
มันมืดๆอย่างเงี้ยค่ะยืนชงๆอยู่แล้วมีคนมาข้างหลังซึดใส่คออย่างเงี้ยค่ะนางก็คุมสติดีนะคะลูกสาวดิฉันนะคะนางก็เดินกลับมานั่งกลับบ้านกันเถอะพี่เดียอะไรเงี้ยแล้วก็มาเล่าให้ฟังแต่คือกลับไปทุกวันทำงานทุกวันคืออยู่กับพี่จอย10 ปีไม่เคยเจอเลย
จริงดิพี่
มีครั้งหนึ่งเราก็ เริ่มเปิดร้านนะบางกอกแล้วก็บอกว่าเพิร์ทพี่ลืมของไปเอาให้หน่อย สามทุ่มครึ่ง
อืม
พอเดินขึ้นไปเอาของเสร็จกลับมาบอกเจออีกแล้ว
โอ้ย
เฮ้ย
เจออะไรอีกคราวนี้เจอเป็นรูปหน้าคนตรงม้าเลยค่ะเหมือนคนอยู่บนม้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ๋อข้างข้างล่างอะนะ
ใช่คงจะเป็นเด็กเป็นคนมองเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราเป็นคนไม่เห็นแต่ว่า ในแง่ความเป็นพุทธถ้าเราเชื่อเรื่องว่ามันจะมีการเกิดใหม่มีโลกหน้าสิ่งแบบนี้มันก็อาจจะมีอยู่เพียงแต่เราไม่เห็น
อืม เราอาจจะมองไม่เห็นใช่เขาจะอยู่ข้างๆเราก็ได้แต่เรามันเนื้อตามนุษย์มองไม่เห็นนะพี่
ใช่
ใช่เขาเรียกว่าสัมผัสที่หก
อ่า
สมาธิหก
ไม่ใช่ทุกคนที่มี
เหมือนใครดึงเก้าอี้ผม
เอาละสิ
ขอถอย
อย่าเพิ่งดึงนะคะ
เดี๋ยวดูให้ดีดิก้มลงไปดูข้างใต้
ไม่มีใช่ไหม
โอเคคนถัดไปเลยค่ะดีเจบอนนี่
ครับ ของผมเนี่ยเจอส่วนตัวเนี่ยเคยเจอแค่สองครั้ง แต่ถ้าเมืองไทยจะ ที่เคยเจอเคยเจอบ่อยเคยจะชอบเจอคนที่มี ของมีร่างทรงอาจจะเจอจะทักผมตลอดว่ามีคนตามนะมีคนขี่คออะไรมีบ้าง ก็ไม่รู้ว่าเราอาจจะไปทำอะไรกรรมเก่าหรือเปล่าใช่พอที่
เอาเป็นประสบการณ์ที่ sydney ดีกว่า
sydney เนี่ย ที่บ้านเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวแต่ว่าพอดีมีเพื่อนๆอยู่ที่บ้านด้วยเดี๋ยวเขาจะกลัวกันเอาเป็นเรื่องที่ร้านอาหารดีกว่า
โอเค
อันนี้ย้อนไปประมาณ7-8 ปีที่แล้วที่สมัยของผมทำงานร้านอาหารร้านหนึ่งเป็นเครือที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน
อืม
เสร็จเขาก็ไปเปิดสาขาใหม่เอาเป็นว่าข้ามฮาร์เบอร์บริดจ์ไปไม่บอกว่า suburb ไหนทุกวันนี้ยังเปิดอยู่แต่เป็นเปลี่ยนเจ้าของ
อืม
ก็เป็นร้านที่เป็นร้านจีนเก่ามีชั้นใต้ดินมีห้องลับเยอะมาก
มีห้องลับเลยเหรอ
มีห้องลับครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นบ้านที่เก่ามากอ่ะ
ไว้เก็บเครื่องเทศอะไรอย่างเงี้ย
อืม
18อะไรสักอย่างหนึ่งเก่ามากแล้ว
อืม อืม
ห้องมันเก่ามาก ก็จะมียันแปะอยู่ทุกห้องยันจีน เจ้าของคนนี้ด้วยความที่เขาสร้างขึ้นมากับมือเขาเหมือนแบบเขาค่อนข้างมั่นใจเขาไม่เชื่อในเรื่องพวกนี้
อืม
เขาไปดึงยันออกทุกห้อง
อ๋อ
อืม
เสร็จพอเข้าไปวันแรกเนี่ยไฟทุกอย่างไม่ติด เสียบปลั๊กอะไรก็ไม่ติดทำทุกอย่างไม่ติดเลย
อืม อืม
ก็ยกมือไหว้ติดตอนเข้าไปเสร็จร้านจนมีคนลงไปข้างล่างชั้นใต้ดินเหมือนไปเอาเบียร์หรืออะไรสักอย่างในรูๆเนี่ย แล้วเขาวิ่งขนหัวลุกวิ่งขึ้นมาเลยบอกตกใจมากเลยเพราะว่าเห็นคนอ่ะเดินทะลุกำแพงไปเหมือนของแม็กซี่เคสเดียวกันเฮ้ยตกใจเดี๋ยวมันคือตัวอะไรเอ่ย
ค่ะทีมงานนะคะ
หนูบอกแล้วไงหนูไม่ชอบแมว
<laughs> ทำลาย
ไม่ใช่แมว
อันนี้เป็นกบไง
ขวัญกันสุดๆเลย
ตะกี้เหมือนมีคนดึงเก้าอี้ไปทิ้งแล้วนะ
ระวัง
<laughs> พิธีกรก็จิตหลุดกัน <laughs> จุดนี้
เสียงหนูไม่โป๊ะใช่ไหมคะ
จับถูกเลย
ไม่ไม่โป๊ะ
ดีไม่เสียงบอยนะเมื่อกี้
คือเขาก็เดินทะลุกำแพงไป
อืม
ก็โอเคไม่คิดอะไรเพราะทุกคนในงานส่วนใหญ่จะเมา
อืม
อืม
ผมก็น่าจะเป็นคนเดียวกับรุ่นน้องอีกคนหนึ่ง
ที่ยังมีสติอยู่
แล้วก็ in charge ในร้าน manager ที่
อืม
ขอเธอวันนี้ขอวันหนึ่งมันเป็นเหมือน Christmas party อะไรอย่างเงี้ยครับผม เลยก็ติดงานโอเคเรียบร้อยทุกอย่าง เสร็จงานปุ๊บแพ็คทุกอย่างเดินไปที่รถ รถสตาร์ทไม่ติดครับ รถเพิ่งออกจากศูนย์เพิ่งซ่อมมาเรียบร้อยทุกอย่างก็มาถึงที่บ้าน ก็เหมือนแบบพอเปิดประตูบ้านก็เหมือนมีตัวเหม็นค้างคาวตัวใหญ่บินฟุบ แต่ไม่กล้ามอง <laughs> รีบวิ่งเข้าบ้านสวดมนต์กรวดน้ำจบเขาก็
อืม
เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรเขาตามมาหรือว่าเราไปรบกวนเจ้าที่เขาหรือเปล่า แต่ทุกวันนี้ยันก็ไม่ได้แปะนะ
อืม
ที่ร้านนั้นอะแต่ว่าก็มีเด็กล้างจงล้างจานสมัยนั้นประมาณ30ปีเขาก็บอกว่าก็ยังเห็นอยู่แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นร้านจีนที่ไม่ได้ทำธุรกิจร้านอาหารมาก่อน น่าจะมีอะไรเพราะมันมีห้องลับมีอะไรหลายๆอย่างลงไป3ชั้นใต้ดินไม่มีอากาศซึ่งหลังจากนั้น2ปีผมก็ได้บวช
อืม อืม อืม
แล้วก็อุทิศส่วนกุศล
นี่ก็เจอหนักเหมือนกัน
เหรอคะ
วันแรกที่เป็นนาคนี่คือไม่เคยเป็นคนเลี้ยงแมวชอบแมวแต่ไม่เคยเจอแมว เขาเรียกหอน
อืม
แมวหอน
แมวหอน
คือ
หอนยังไงอะ
หอนอย่างกับหมาเลย
หอนยังไง
เคยได้ยินแต่หมาหอนอะ
หอนแบบแอวอย่างเงี้ยดังมากแล้วแบบขูดประตู
หอนแบบเป็นเสียงหอน
กุฏิเพราะว่าผมไปเป็นนาคก่อนคืนนึง ก่อนที่จะบวชนอนไม่ได้ไมเกรนขึ้น
อ๋อ
และอย่างที่คุณบอนนี่เจอ
ครับ
ที่เคยคิดว่าถ้าสมมติเจอเนี่ย จะสวดมนต์ไหม
ก็คงตั้งจิตอธิษฐานให้ผมคิดว่าน่าจะเป็นไม่รู้เหมือนกันนะความเชื่อซวยที่สุดหรือว่า ช่วงนั้นเรามีบุญเพราะเคยตอนบวชกลับมาเนี่ย นั่งทำวัดเย็นที่บ้าน
อือฮึ
ก็จะมีอะไรมารอ หน้าบ้านตลอดแต่ไม่กล้ามองเป็นเงามืดๆเลยเพราะเขารู้ว่าเราจะออกมากรวดน้ำเหมือนตอนพี่เรียนนะเหมือนทำเพิ่งบวชเสร็จก็ยังมีเนื้อนาบุญก็ยังแรงอยู่ยังมีบุญอยู่คนก็
อ๋อ อืม
มาขออุทิศส่วนกุศลเป็นวิญญาณ
ใช่บวชใหม่เขาก็บอกว่าเนี่ยอย่าบุญแรงเนี่ยมีคนมาขอเยอะ
ใช่
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์นะคะเรื่องผีๆแล้วก็เรื่องความเชื่อที่ ทุกๆท่านมีอยู่เนาะยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณคุณแม็ก
ได้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ซี่
สวัสดี
ค่
ค่ะขอบคุณ
พี่เดียแล้วก็คุณบอนนี่
ะ
ค่ะ
ค่ะ
แค่ แค่เวลาเปิดเนี่ยเวลาเปิดประตูเข้าไปก็มันก็อี๊ดอย่างนี้แล้วอะแค่นี้ก็ฟินแล้วอะหนูรู้สึกว่าโอเคค่ะ
ให้มันเอียดตรงนั้นแล้วก็เดินออกไปเดินสวยออกไป
ให้หนู สวัสดีค่ะ